สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ตะวันสัญจรนะฮะวันนี้มาโคกสนั่นนะครับนะ โคกสนั่นเนี่ยปลูกพันธุ์ไวท์เฮาส์นะฮะของบริษัทนามดารี พันธุ์หน้าร้อนกันทั้งหมดเลยนะครับ มีคนบอกว่าหน้าหนาว ลองพันธุ์หน้าร้อนครับพันธุ์ไวท์เฮาส์ครับเป็นลองหน้าหนาวครับ มีหน้าว่างครับนะแต่หน้าร้อนเนี่ยเป็นหน้าของเขาเลยไวท์เฮาส์ครับเรามาดูสวนของน้องหลงครับโคกสนั่นมาดูดอกดูพื้นที่กันว่าเป็นยังไงครับเดี๋ยวไปสอบถามน้องหลงกันเลยครับผม น้องหลงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้ว ตอนแรกเนี่ยปลูกไวท์เฮาส์ไป ที่มาดูตอนแรกเป็นไงมันออกกระจายออกดอกเนาะ
อืมใกล้ใกล้
เพราะว่าออกตอนนั้นเราปลูกช่วงเดือนไหนนะ
เดือนมกรา
มกราเพราะว่าไอออกดอกเนี่ยมันเป็นทุกสายพันธุ์นะครับแต่มันเป็นที่อากาศ
ครับผม อากาศ
ไม่ได้เป็นที่ไวท์เฮาส์เดียวเป็นทุกสายพันธุ์
ครับ
แล้วเขาบอกว่าพันธุ์นี้พันธุ์หน้าร้อนนะฮะไปลองปลูกหน้าหนาวมันมีเน่านะฮะเพราะว่าไม่ใช่พันธุ์ของมันไม่ใช่ฤดูของมันนี่ฤดูมันหน้าร้อนนะเพราะมกรานี่ปลูกมกราเลยนะฮะ
ครับ
ตอนแรกอะออกดอกมันคิดว่าจะกินเนาะ
ไม่ได้กินแน่ แต่นี้ได้สูตรนี่ปุ๋ย
ปุ๋ย คุณศึก
ใช่คุณศึก30
30 0บวก
24 3
24 3 24เร่งไอ้ต้นที่กำลังออกดอกอย่างเล็กอย่างนี้ฮะมันก็จะกระทุ้งออกดอกให้โตส่วนไอ้ต้นที่ยังเล็กมันก็จะเร่งใบ
ใช่ อืม
นี่ครับดูครับนี่ เอาโชว์ดอกกันหน่อย นี่ครับไม่มีเสีย นี่สวยจัดเลยนี่ครับหน้าพันหน้าร้อนครับ ไวท์เฮาส์495ฮะไม่มีเสียสักดอกเลยไม่มีเน่าเลยนะ
ไม่มี
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีครับ
นี่ครับไวท์เฮาส์พันหน้าร้อนนะฮะพี่น้อง หน้าร้อนเนี่ยปลูกได้เลยนะฮะการันตีแล้วไม่มีเน่าเลยฮะ นี่
แจ่ม
แจ่ม
ใส
หน้าใสขาวโบ๊ะเลยนี่
ใสใส
ไม่มีเสียไม่มีโรคอะไรเลยฮะเนี่ย โอ้โหตอบโจทย์ครับ
นู่นนู่นนู่นด้วยแปลงนู่นอะ
เดี๋ยวไปดู เดินไปดูฮะเนี่ย นี่ครับ นี่ครับไวท์เฮาส์ ต้นสวยครับพันหน้าร้อนครับผ่านครับหน้าร้อน สบายมากเลยฮะนี่เริ่มตัดเลยฮะ นี่ครับ ใส่ปุ๋ยไปเร่งโตเสมอกันหมดเลย นะ นี่ครับออกสวยมากเลย ไม่มีเสียเลยครับ อันนี้ดงชุดหลังนี่ก็ไวท์เฮาส์ฮะไวท์เฮาส์หมดเลย พันหน้าร้อนครับตอบโจทย์ฮะทดลองหน้าหนาวไม่ผ่านครับมีเน่าฮะแต่หน้าร้อนเนี่ยสบายเลยฮะ นี่ครับ ไม่มีเสียเลยครับ พันหน้าร้อนครับไวท์เฮาส์495ตอบโจทย์หน้าร้อนครับใครจะเพาะหน้าร้อนพันนี้ผ่านเลยครับ ไม่มีเสียเลยครับผม นี่ครับใบเบยใบนวลขึ้นสวยมากเลย ไม่มีเสียเลยครับ สวยจัดเลยครับ ปลูกช่วงมกรานะครับเพาะธันวา หรือใครจะปลูกช่วง <coughs> เพาะช่วงมกราปลูกกุมภาก็ได้ครับ นี่ครับ นี่ ไวท์เฮาส์495โอ้โห ต้นสวยมากเลย นี่ครับไม่มีอะไรแล้ว ใส่24 3 24บวก30.0ครับเร่งต้นเร่งใบ ให้ใบหนาฮะไม่ให้มันออกดอกครับเพราะถ้าเราเล่นตัวนี้แล้วมันก็จะกดดอกไม่ให้ออกฮะแล้วก็ใบจะหนาใหญ่ นี่ครับโอ้โห สวยมากเลยฮะ ไม่ต้องพูดถึงเลยไม่มีโรค ไม่มีใบไหม้ แล้วก็ดอกนูนสวย นี่เลยฮะ สวยจัดมากเลย โอ้โหมันมีที่ติเลย ใส่หมดเลย รึบเลย หมดยังปุ๋ยอะ ฮะ
ใส่หมดแล้ว
เสร็จหมดแล้ว
ใส่เนี่ยเรากระแทกมันเลยใส่
เนี่ยส่วนนี้ออกเร็ว ออกแล้วดอกใหญ่ ดอกมันนูนแต่ถ้าเอา3 3 3 30บวก ถ้าจะเอาน้ำหนักนะ3 3 30บวก30เป็น0นะ อ๋อต้นทำหนักเลยนูนหนักกว่านี้อีก
ก็
แต่เนี่ยลองสูตรนี้แล้วคือผ่านไง <laughs> สวยสวยสวยมากเลยเห็นดอกแล้วโอ้ ไม่น่าเชื่อว่าได้กินมันตอนนั้นมันไม่ได้มัน ถ้าลงไถทิ้งก็จบเลยนะไม่ได้ตังค์
ไม่ได้ตังค์
เอาง่ายๆกับตังค์คงจะทำไม่รู้สูตร ถูกไหม
ใช่
เพราะว่าถ้าเอาสูตรมาใส่ถ้า เอาสูตรอื่นมาใส่นะแต่16นะ ไม่ได้ว่ากันนะ
อืม
ทั้งแปลง
ออกไป
มัน อันนี้กดดอกอยู่เลยเนาะกดไม่ให้ออกเลยนะ
ใช่
กดไม่ให้ออกแล้วก็ไอ้ที่ออกก็คือว่าออกแค่ที่นั้นจริงอะน้อยมาก จุดนั้นที่เห็นอยู่อะ มันก็เริ่มต่อออกเยอะนะถ้าใส่สูตรนะเรียบร้อย
มันดันไงดันดอกเออ
มันดัน ไม่ให้ออก แล้วมันไปสร้างใบ
สร้างใบเพิ่
โอ้โหไม่มีเสียเลยหลง
มใบ
ไม่มีรอยอะไรเลยทุกอย่างเลยนี่ใบครับดูสิครับ
ใช่นี่ดอก
นี่
นี่ดอกจริง
โอ้โห
ดอกจริงนี่คอกซอกเลยนะ ซอกเลย
ไม่มีใบไหม้เลยขนาดอากาศเป็นแปลง มันชอบหน้าร้อนจริง
แล้วทีนี่แหละมันพิสูจน์เรา
สูตร นี่รู้แล้วเพราะมกรา ถ้าอากาศไม่หนาวอ่ะไม่ออกเดี๋ยวซ้ำ ขนาดอากาศหนาวมันก็ยังสวยขนาดนี้ นี่ โอ้โห นี่ตัดไป กี่รอบแล้ว ลง สามได้ครั้งละกี่ร้อยโล
ครั้งที่สองนี่ได้400-500
โอ้ยมัน พี่คิดในใจว่า ลงไถทิ้งแล้วเลยไม่ได้โทรไงเพราะว่า
รับฟรีเลย
เออคือก็ว่า
ยังไงก็ไม่
ไม่ได้กินเพราะว่ามันออกดอกกันเยอะแล้วอะ ได้ปุ๋ยกดอยู่เลย
ดูดอกก็รู้
โอ้ดอกขยายหนุนแล้วตูดแป้นตูดแป้นนะ นี่ครับนี่ตูดเนี่ย เนี่ยตูดอย่างนี้ครับนี่ ตูดแป้นฮะใส่ดอกง่ายฮะ ไม่เสียเลยครับเนี่ยปันหน้าร้อนเนี่ย สวยจัดเลยครับ ไวเฮา ปั่นขาวหน้าร้อน ชอบใจมากเลยดอก โอ้ ไม่มีรอยตำหนิเลยครับ นี่ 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 สวยจัดเลยครับพี่น้องเอ้ย ไวเฮา495พันหน้าร้อนครับปลูกได้เลยไม่มีเสีย เนี่ยเขาบอกว่าหน้าร้อนเราดูหน้าร้อนเป็นยังไงเนี่ย กุมภาจะเข้ามีนาเลยเนาะ
ครับ
แต่ก็ยังไม่ร้อนเต็มที่นะ มันมีอากาศเย็นมาบ้าง แต่ก็ไม่มีผลต่อดอกครับไม่มีเสียเลยครับ สวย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  งามเต้เต้ขาวโบ๊ะเลยนะ โอ้ สวยจัดครับ ถ้าใครสนใจ จะสอบถามการใช้ปุ๋ยอะไรแล้วก็ ใช้ <coughs> ฮอร์โมนตัวไหนยาตัวไหนครับแล้วก็สอบถามร้านตะวันนะครับ สนใจเม็ดกระหลำใบเฮาก็ติดต่อได้ที่ร้านตะวันครับทั้งสองสาขาครับสาขาบ้านผู้ขายแล้วก็สาขาหนองน้ำใสครับ ตัวแทนจำหน่ายในราชบุรีมี2ที่เท่านั้นนะครับ ดู สวยจัดครับพี่น้องครับ